สวัสดีค่ะ พบกับอ้อมอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้ค่ะ บรรยากาศก็อาจจะดูแปลกตากันไปสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็อยู่กันในช่วงถามชัดตอบจริงกับ SCD Auto Seats ค่ะ และด้านข้างอ้อมเนี่ยทั้งสองข้างเลย นี่ค่ะคือพี่สุชาติเจ้าของร้าน SCD Auto Seats ค่ะ และอีกด้านหนึ่งนะคะก็คือพี่ทรงวุฒิโคตรทาริน ผู้จัดการฝ่ายขายของร้าน SCD Auto Seats นั่นเองค่ะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะจากหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาค่ะว่าทาง SCD Auto Seats นะคะเขาเนี่ยเป็นผู้ผลิตในส่วนของเบาะวีลแชร์แล้วก็เบาะ VIP ต่าง ๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าว่า เอ๊ะทำไมจากเบาะที่เป็น VIP แล้วก็จากเบาะที่เป็นวีลแชร์เนี่ยทำไมถึงขยับขยายนะคะมาเป็นการแต่งรถด้วย เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่สุชาติค่ะ
เริ่มต้นอย่างนี้ครับSCD เนี่ยเปิดร้านตั้งแต่ปี 2552 ใช่ไหมครับทีเนี้ยด้วยการที่เราทำเบาะก็พัฒนามาที่วีลแชร์
อือฮึ ค่ะ
แล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นคำถามว่าเฮ้ยลูกค้าติดตั้งอุปกรณ์ทีเนี้ยก็เลยมุมมองว่าเฮ้ยทำไมเราไม่แต่งอุปกรณ์ทุกอย่างให้ครบเพื่อที่ให้จบในที่เดียวกันเลยอย่างเงี้ยครับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าเวลาเข้ามาติดอุปกรณ์ครับผม
ค่ะ อา โอ้โฮ ค่ะ ลูกค้าเนี่ยจะได้แบบสะดวกครบจบในที่เดียวเลยอย่างที่พี่สุชาติบอกไปเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่ทรงวุฒิกันบ้าง ลูกค้าให้การตอบรับยังไงคะในเรื่องของการขายอะค่ะ
ปัจจุบันเนี่ย มีลูกค้าสนใจมากพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่โดยรวมเนี่ยลูกค้าหาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะ บางทีลืมหาข้อมูลในส่วนของเรื่องการรับประกัน หาแต่อย่างเดียวคือหาราคา
อะฮะ
หาราคาถูกอย่างเดียวคือ
ค่ะ
เราต้องบอกก่อนคือสินค้าเราแต่ละชิ้นเรามีมาตรฐานอุปกรณ์ทุกอย่างทุกชิ้นเนี่ยเรามีการรับประกันด้วย
สินค้าตัวไหนขายดีมากๆเลยแบบเข้ามาแล้วลูกค้าก็ถามหาอะค่ะ
เราแยกออกเป็น2ส่วนนะฮะส่วนแรกที่เป็นเรื่องของตัวเบาะเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ก็เป็นทุกเบาะ VIP นะครับอันนี้ลูกค้าจะถามหากันเยอะมากเพราะว่า1นั่งสบาย
อือฮึ
แล้วก็มีการปรับไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าถามหาค่อนข้างเยอะแน่นอนครับปัจจุบัน ผู้สูงอายุเยอะขึ้นนะเนาะ
อะฮะใช่ใช่ค่ะ
สิ่งสำคัญเลยคือวีลแชร์
คือช่วงนี้เนี่ยจะมีโควิดเอยหรือว่าช่วงแบบประเทศอาจจะค่อนข้างที่จะขนส่งยากลำบากนิดหนึ่งอย่างงี้จะมีวิธีการจัดการยังไงคะ
อืม ครับ ครับ ณตอนนี้ถ้าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับเรามีการสำรวจแล้วว่าสินค้าที่ไหนที่ค่อนข้างขายดีที่สุดใช่ไหมครับ
อือฮึ ค่ะ
เราเริ่มมีการสต็อกมากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ พัฒนาการขนส่งอย่างที่ผมเรียนก่อนหน้านี้ว่า Air Freight
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค้าบางตัวมาใหม่อย่างเงี้ย
อะฮะ
จะมีตัวใหม่ๆเข้ามาในส่วนสต็อกไม่ต้องห่วงครับตอนนี้เรามีการสต็อกของ
อือฮึ
สินค้ายอดนิยมในตัวที่ขายดีที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ตัวใหม่ๆก็มีนำเข้ามาเรื่อยๆครับผม
ก็เรียกว่าได้มีการปรับปรุงในเรื่องของการขนส่งจะให้ได้แบบรวดเร็วที่สุดพี่สุชาติเขาก็จัดการบริหารเรียบร้อยแล้วโดยการขนส่งทางเครื่องบินนั่นเองค่ะ ถ้าอย่างอ้อมเนี่ยมีรถคันหนึ่งแล้วอ้อมอยากจะตกแต่งให้สวยงามไม่ว่าจะเป็นภายนอก
ครับ ครับ ครับ
ภายในเบาะรถต่างๆที่อยากจะให้เป็น
ครับ
VIP พี่สุชาติมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ในกรณีรถเกียร์เราต้องเรียนถามลูกค้าก่อนใช้งานไม่สะดวกตรงไหน
ค่ะ
ไม่สบายตรงไหนอยากจะเพิ่มเติมให้สบายมากขึ้นกว่าเดิมไหมทีเนี้ยเราก็จะมีการแนะนำโดยการมีรถตัวอย่างให้ลูกค้าไปดูมีเจ้าหน้าที่พาให้ดู
อือฮึ อื ม ค่ะ
เราขอนัดลูกค้านำรถตัวอย่างที่เรามีการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย
อือฮึ
ไปให้ลูกค้าดูที่บ้าน
ค่ะ
เราก็จะแนะนำลูกค้าได้ต่อฮะว่าเราลองใช้เองใช้จริงแล้วนะมันไม่เกิดปัญหาพี่นั่งดูลองปรับดูลองสัมผัสชิ้นนั้นดูอุปกรณ์ตัวนั้นดูเรามีหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือก
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เรามีรถจริงให้ลูกค้าลองนั่งคือคุณสามารถปรับแต่งได้เฮ้ย ที่บ้านตัวไม่สูง
อะฮะ
ที่บ้านตัวใหญ่เฮ้ยเพิ่มความนุ่มได้ไหมอย่างเงี้ยต้องการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยอย่างเงี้ยเราทำได้ไหมคือเราเป็นผู้ผลิตและนำเข้าต้องเรียนอย่างเงี้ยตอบโจทย์ลูกค้าในการติดตั้งออกมาการใช้งานออกมา
ค่ะ อา ค่ะ
โอกาสน้อยมากครับที่เวลาส่งงานแล้วทะเลาะกันทีหลัง
อ๋อ
เรียนตรงๆว่าถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนคือใช้การเปิดรูปอธิบายโอ้ยโฆษณาเกินจริงมากเลย
ค่ะ อะฮะ อื
นั่งสบายนู่นนี่นั่นแต่เราไม่ใช่นะครับของเราก็คือจะมีงานจริงให้เห็น
ม ค่ะถ้าหากว่าใครที่บอกว่าอยากจะลองสัมผัสอยากจะลองนั่งก็พี่สุชาติเนี่ยเขามีรถจริงๆแล้วก็มีทีมขายอย่างคุณทรงวุฒินะคะที่จะคอยแนะนำต่างๆเนาะหลายท่านเนี่ยก็มีคำถามใช่ไหมคะเกี่ยวกับการบริการหลังการขายก็ดีหรือว่าการรับประกันก็ดีค่ะ
ณตอนที่เราคุยกันตั้งแต่คลิปต้นๆมาช่วงที่เกียร์เปิดตัวมาใช่ครับ
อือหือ ค่ะ
มันเป็นคำถามที่ลูกค้าถามว่า ติดอันเนี้ยประกันหมดไหม
อืม
ต้องบอกว่าไฟท้ายอย่างนี้ก่อนขายดีมาก
อา
ตอนนี้ติด
โอ้โฮสวยด้วย
ราวๆสัก
ค่ะ
เกือบ80กว่าคันได้แล้วต้องเรียนอย่างนี้นะครับแล้วขายดีมากก็คือเป็นคำถามว่าเอ้ยติดไปประกันขาดไหม
อืม ค่ะ อือฮึ
คือขาดเฉพาะส่วนที่เพิ่มเติม
อาใช่ไหมคะ
ก็ในส่วนนี้เดี๋ยวให้คุณสมวุฒิเพิ่มเติมอีกว่าเป็นคำถามที่แกไปพบปะกับลูกค้าแล้วมีวิธีตอบอธิบายยังไง
ค่ะ
เราจะขอแยกลูกค้าออกเป็น2ประเภทนะฮะ
อือฮึ
ประเภทแรกก็คือลูกค้าเนี่ยไม่เข้าใจว่าสิ่งของที่ติดที่ร้านเนี่ย
ค่ะ
มีการรับผิดชอบยังไง
อือฮึ
ส่วนเรื่องที่2คือลูกค้าไม่เข้าใจว่าติดตั้งอุปกรณ์ไปแล้วเนี่ย warranty ขาดแบบไหนขาดทั้งคันไหมหรือขาดเฉพาะจุดแล้วถ้ามีปัญหาหลังจากนั้นใครจะรับผิดชอบส่วนใหญ่โดย90%ทุกคนจะเข้าใจว่าการติดตั้งอุปกรณ์พวกนี้
อือฮึ
คำว่าสายไฟทุกคนจะเข้าใจหมดว่าขาดแน่นอนเพราะว่าหนึ่งเราโดนจากทางศูนย์รถยนต์
ค่ะ
ขู่มาในเรื่องแรกอะไรที่ตัดต่อสายไฟอ่ะแน่นอนทางศูนย์เขาก็จะบอกว่าขาดอยู่แล้ว
อือหือ
แต่ทางเราอ่ะรับผิดชอบต่อในส่วนที่ติดตั้งในอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆ
อ๋ออันนี้ก็พอเข้าใจแล้วพอถ้าหากว่าเราเนี่ยอย่างอ้อมมีรถคันหนึ่งแต่อ้อมอยากจะเปลี่ยนไฟท้ายปุ๊บ ไอตัวที่ขาดที่เป็นประกันก็เฉพาะแค่ไฟท้ายถูกต้องไหมคะแต่ว่าไฟท้ายตรงนั้นเนี่ยจะมาเป็นการรับประกันของพี่สุชาติเอง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อันนี้ก็มั่นใจได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าหมดห่วง
ยกตัวอย่างนะครับคุณอ้อมคุณพ่วงระบบไฟประกันรถขาด
ค่ะ ค่ะ
ผมถามหน่อยครับ ลูกค้าที่ติดกล้องบันทึกภาพใช้ไฟจากไหนครับ
ก็ไฟจากรถยนต์แบตเตอรี่
แล้วลูกค้าแล้วคุณอ้อมถ้าไปเปลี่ยนเครื่องเสียงใช้ไฟจากไหนครับ
ก็ไฟจากรถเหมือนกัน
เห็นไหมครับ
<laughs> ค่ะ
นั่นแหละครับจริงๆผมว่ามันเป็นความรับผิดชอบ
อืม
ของทางร้าน แล้วงานที่ค่อนข้างคุณภาพอย่างที่ผมบอกว่า
ค่ะ
คุณนำเข้ามาถ้าเกิดงานตรงนั้นมีปัญหาจริงๆนะ80กว่าคันที่ผมติดไปเนี่ย
อือหือ
โดนโวยวายแล้ว
อ
การติดตั้งอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยเราต่อผ่านฟิวส์
ืม ค่ะ
ต้องพูดก่อนบางทีลูกค้าไม่เข้าใจเอ้ยมันจะไปช็อต มันก็เหมือนระบบ safety cut อะฮะ
ค่ะ
ที่บ้านถูกไหมฮะก็คือสมมติไฟมันช็อตมันก็ไปตัดที่เบรกเกอร์
อือหือ
ลักษณะเดียวกันนะครับก็คืออุปกรณ์ที่เราต่อผ่านฟิวส์ต่างๆในพวกนี้ เรามีการต่อผ่านพวกอุปกรณ์ว่าที่เป็นชิ้นฟิวส์นะครับเมื่อต่อเข้าไปแล้วเนี่ยถ้ามันเกิดการช็อตแน่นอนมันฟิวส์ขาดฮะ
ค่ะ อือหือใช่
มันจะไม่เข้าสู่วงจรตัวรถยนต์นะครับแล้วก็เรื่องของการรับประกันเนี่ยแน่นอนครับของทุกชิ้นน่ะสามารถสอบถามได้เลยครับว่าชิ้นนี้รับประกันกี่ปี
ค่ะ อือหือ
รับประกันเท่าไหร่รับประกันยังไงบ้างนะครับส่วนไฟท้ายเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยคือเราต้องบอกก่อนชิ้นเนี้ย
ค่ะ
เราได้คุยกับทางเจ้าที่ที่อยู่เกาหลีเนี่ยคือเราไม่ใช่แบบว่าเอามาติดมาแบบ
อืม
อยู่ดีก็สั่งเข้ามาติดเรามีรถตัวอย่างจริงก็คือรถเราเองเนี่ยเราต้องลองกับรถเราเองเนี่ย
อือหือ ค่ะ
ถ้ามันไปไม่ได้ต่อเราก็แค่หยุดเรามีของจริงให้ดู
ค่ะ
คุณลูกค้ามาดูเหอะ
อ่า
นะครับมาดูจริงๆเรามี part ไหลให้ดูมาดูจริงๆทุกอย่างครับเราไม่ใช่แบบว่าเราตั้งบริษัทมาเพื่อขายอุปกรณ์ของพวกนี้และขายทิ้ง
ค่ะ อืม
เราต้องดูแลลูกค้า
ค่ะ
อะไรราคาตรงนี้มันเบิกศูนย์นะกี่บาท
ค่ะ
กับเราว่ากี่บาทราคาซึ่งไม่ต่างกันแต่แค่ศูนย์นะเขาไม่ได้นำเข้าในชิ้นนี้แต่เรานำเข้าในชิ้นนี้แค่นั้นเองอย่าเข้าใจตรงส่วนนี้แค่นั้นเองครับ
อื ม ถ้าหากว่าลูกค้าค่ะที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอยากจะมาติดตั้ง
ครับผม ครับ
เบาะเอยหรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งรถต่างๆเอยพี่สุชาติจะมีวิธีการยังไง
ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ติดตามผลงานหรือติดตามทางเพจ
ค่ะ
Facebook YouTube เรา การติดตั้งงานที่ต่างจังหวัดเราก็จะมีการอัปเดตอยู่แล้วว่าตอนนี้เราติดตั้งอยู่ที่ไหนไปที่ไหนบ้างไกลสุดคือที่ไหน
ค่ะ อือหือ
อย่างที่ผมเรียนว่าเราไปติดตั้งที่บ้านลูกค้านี่เราไปจริงติดตั้งเสร็จหรือมีการอัปเดตลูกค้าบางท่านบอก
ค่ะ
ผมไม่มีเวลามากรุงเทพจะทำยังไงอันนั้นสบายใจได้เลยครับอย่างโซนอีสานเอยโซนใต้เอยเงี้ยเราจะรวบรวมว่า
อือฮึ ค่ะ
3-4 เคสเราจะถึงจะไปเพราะว่าถ้าอย่างเคสเดียวไปได้ไหมไปได้ครับแต่อาจจะต้องมีค่าเดินทางค่าน้ำมันอย่างเงี้ยครับแต่ถ้ามีรวมกันหลายๆเคสเนี่ยฟรี
อ๋อ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อ๋อ
ฟรีเลยครับผมอย่างกรณีลูกค้าติดอุปกรณ์ ค่อนข้างหลายอย่างแต่ในคันเดียวอันนี้เราก็ฟรีค่าเดินทาง
ค่ะ แล้วถ้าหากว่ามีระยะเวลาในการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเบาะ VIP หรือว่า
ครับ
ชุดตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยจะมีระยะเวลากี่วันคะ
การติดตั้งใช่ไหมครับหนึ่งลูกค้าโทรมานัดล่วงหน้าก่อนนัดล่วงหน้าคือยังไงเรามีการเช็คสต็อกก่อนสต็อกว่าชิ้นงานตรงนี้ลูกค้ามีไหม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ถ้าทุกอย่างมีครบครับผมติดตั้ง ก็มาเช้าเย็นรับกลับถ้าต้องใช้เวลาในการทำเบาะทำรางหลายอย่าง
อือฮึ
ก็ระยะเวลา 1-2 วัน
อืม
ก็คือระยะเวลาไม่ได้นานครับไม่ได้นานไม่ได้นาน
ไม่ได้นาน
ใช่ครับแล้วอีกกรณีหนึ่งกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยถ้าเกิดเฮ้ยไม่สะดวกมาติดที่บ้านได้ไหมได้ครับ
ใช่ไหมคะ อะฮะ ค่ะ ถ้าหากว่าเรานะคะเอารถมาทำแล้วเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยต้องการที่จะใช้รถอย่างเช่นเราไปหาหมออย่างเงี้ยค่ะพี่สุชาติจะช่วย
ครับ ครับ
support ตรงนี้ได้หรือเปล่าคะ
จริงๆอย่างที่ผมเรียนครับที่ร้านเรามีรถวีลแชร์ติดตั้งพร้อมให้ลูกค้าใช้งานแม้กระทั่ง
อือฮึ ค่ะ
ไปลอง test ที่บ้านตอนนี้เรามีรถสำรองให้ลูกค้าใช้ครับแต่ว่าคุยกันก่อนว่า
อืม อือฮึ
ระยะเวลาคิวมีผมมีโชว์มีติดมีอะไรที่ไหนไหมก็คือเรามีบริการตรงนี้ให้สบายใจได้เลยครับ
อือฮึ อามีบริการให้มั่นใจได้แต่ดอกจันไว้สักนิดหนึ่งนะคะว่าให้มาพูดคุยกับพี่สุชาติก่อนใช่ไหมคะให้มีการนัดหมายล่วงหน้าหรือว่าดูว่า
ครับ ครับ
period เนี่ยว่ามีการทำหรือว่าติดตั้งกี่วันนะคะยังไงลองพูดคุยกับพี่สุชาติได้ค่ะเอาละค่ะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่กลับมาพบกันในช่วงหน้า กลับมาต่อกันในถามชัดตอบจริงกับ SCD Auto Seats ค่ะ พี่ทรงวุฒิคะ Kia Gen 4 นี่มีอะไรอัปเดตบ้างไหมคะ
ครับผม สำหรับเดือนมิถุนายนนะครับ ทางเราก็จะมีในเรื่องของตัวอัปเกรดไฟท้ายสั่งทางเกาหลีมาอีกแบบหนึ่งก็คือ
ค่ะ
เมื่อก่อนเราจะเป็นไฟอัปเกรดจากไฟเดิมของรถที่ติดมา
อือหือ
แต่ว่ารอบนี้เราอัปเกรดมากกว่าเดิม
อือหือ
ก็คือนำไฟที่เป็นตัวสเปค7ที่นั่งอะฮะ
ค่ะ
ที่เป็นตัวเมืองนอกจริงๆอะฮะ
อือหือ
ปกติซึ่งในตัว ไฟ7ที่นั่งอะครับ
ค่ะ
มันจะเป็นแค่เป็นเม็ดผลึกอยู่
อือหือ
แค่นั้นเอง ไฟเลี้ยวตัวนี้ก็ออกมาเป็นสีส้มด้วยไม่ได้เป็นสีแดงใช่ก็
อ๋อปกติเราจะเห็นเป็นสีแดงใช่ไหมคะอือหือ
ใช่สีแดงตามโคมของเขา นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นสีส้มเลย
ค่ะ
มันควรจะเป็นแบบนี้จริงๆ
อือหือ
นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ซื้อตัวไฟที่เป็นตัว7ที่นั่งจากเราไป
ค่ะ อือฮึ
นะครับเดี๋ยวเราก็จะแจ้งโทรไปแจ้งลูกค้าว่าเรามีแบบแพ็กเกจแบบอัปเกรดแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสำหรับลูกค้าท่านใดที่ติดไฟจากที่อื่นมาเราก็มีบริการเหมือนกันครับเราก็อัปเกรดได้เหมือนกันนะครับอันนี้เราก็มาพูดคุยกันว่าในส่วนตรงนี้เขาจะอัปเกรดยังไงได้บ้างใช้เวลาเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ในลำดับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวเบาะ
ค่ะ อา
ที่ลูกค้าถามกันมามากขึ้นด้วยตัวสเปคของเบาะแถว 2หลังคนขับเนี่ยเบาะตัวนี้มันถูก
ค่ะ
fix รางมาทีนี้เราก็ได้มีการออกแบบก็สามารถทำให้แถว2เลื่อนได้เยอะขึ้น
อื
ปรับเอนได้สบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็แน่นอนครับการนั่งเดินทางไกลๆมันไม่ปวดไม่เมื่อยด้วยระยะสรีระของตัวเบาะเนี่ยมันกว้างมากยิ่งขึ้นลำดับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ
ม ค่ะ อา ค่ะ อ๋อ
เบาะพวกนี้มันจะมี option อีกตัวหนึ่งก็คือลักษณะของการสำหรับลูกค้าที่เป็นนักธุรกิจหรือว่าที่ต้องมีการพูดคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเบาะเรายังสามารถเพิ่มกลไกอีกแบบหนึ่งขึ้นมาได้ก็คือกลไกเบาะหมุน
อืม
เราสามารถหมุนแถว2เพื่อจะพูดคุยในลักษณะการนั่งแถว2และแถว3ได้
ค่ะก็เรียกว่าเพิ่มพื้นที่
ถูกต้อง
ในการใช้สอยในตัวรถได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ชิ้นสุดท้ายของประจำเดือนนี้ก็คือพรมตัวนี้จะมีลายรุ่นลายใหม่จะไม่เหมือนรุ่นลายเหมือนที่คุณลูกค้าเคยเห็นมาเมื่อก่อน
อืม
อันนี้เราสั่งเข้ามาเองนะครับไฮไลท์สำคัญตัวนี้ก็คือพรมตัวนี้ครับ1มันนุ่มไม่เก็บฝุ่นสามารถทำความสะอาดง่ายเอาคัตเตอร์กรีดไม่เข้า
อือฮึ หลายๆท่านนะคะอาจจะได้ยินกันมากับข่าวที่บอกว่า Hyundai โฉมใหม่เนี่ยจะเข้ามาเปิดตัวในประเทศไทยแล้วนะคะเดี๋ยวทาง SCD เนี่ยมีอะไรเตรียมหรือว่ามีอะไรรองรับไว้บ้างไหมคะ
ครับผมในส่วนตัว Hyundai ใช่ไหมครับตอนนี้เรามีการหาข้อมูลที่ทางเกาหลีเรียบร้อยแล้วครับว่า
ค่ะ อือฮึ
ที่เกาหลี มีชุดแต่งอะไรบ้างที่จะมารองรับตัวที่จะมาขายในบ้านเรา ตอนนี้ก็มีหาข้อมูลแทบจะ 80% แล้วครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่าง ตัวเบาะใช่ไหมครับลูกค้าที่เมืองไทยตอนนี้ถามแล้วนะครับ
<chuckles> ค่ะ
อยากได้เบาะ7ที่นั่งของเกาหลี
อือฮึ
ผมว่ามันมีดีกว่านั้นนะแต่อุบไว้ก่อนนะ
อ้าวมีดีกว่านั้น <chuckles> ค่ะ
อุบไว้ก่อนมีดีกว่าตอนนั้นดียังไงตอนนี้ผมยังไม่พูด
ค่ะ
สองตัวไฟท้าย เกียร์ว่าสวยแล้วใช่ไหมครับฮุนไดก็สวย
อา
ยังมีอีกหลายตัวครับไม่ว่าจะเป็นชุดบันไดไฟฟ้าเอ่ยโอ้ของแต่งตอนนี้อยู่ในมือแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญผมน่าจะได้รถประมาณเดือนหน้า
โอ๊ยมีรถแล้วด้วยเตรียมที่จะเตรียมความพร้อมให้ลูกค้าได้ดู
ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ใช่ก็คืออย่างที่ผมเรียนครับ
อื ม
การที่เรามีตัวรถให้ลูกค้าลองนั่งเนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างเราจะมาลงให้ดูแล้วติดตั้งให้ดูด้วยซ้ำว่าก็ย้อนกลับมาเหมือนเดิมเราไม่ได้มีแค่รูปแค่ภาพหรือว่าพูดลอยๆว่าทำได้แต่ตอนนี้ชุดแต่งของฮุนไดด้วยรถมิติที่กว้างจะทำอะไรได้ค่อนข้างหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ อือฮึอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนดีกว่าอุบไว้ก่อนดีกว่าครับผม
<chuckles> ค่ะ ก็เรียกว่าใครที่มี plan สำหรับตัว Hyundai โฉมใหม่เนี่ยก็เตรียมตัวได้เลยเพราะว่าพี่สุชาติเขาก็เตรียมพร้อมเต็มที่แล้วเหมือนกันนะคะเอาละค่ะในคลิปนี้นะคะก่อนจะจากกันไปค่ะมีอะไรอยากฝากถึงท่านผู้ชมอยากฝากถึงลูกค้าทุกท่านบ้างคะ
ก็อยากจะบอกอย่างนี้ครับก็คือ เรามีของให้ดูจริงๆ
ค่ะ
ของทุกชิ้นเรามีมาตรฐานจริงๆแล้วเราลองติดตั้งกับตัวอุปกรณ์ของรถเราจริงๆอยากให้มาคุยกันครับบางทีไปคุยกันเองอ่ะผมเข้าใจนะบางทีผมก็เปิดดู Facebook เปิดอะไรเงี้ยครับบางทีลูกค้าก็โพสต์ว่าของราคาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อือหือ
คือต้องบอกว่ามาคุยกับเราบ้างอย่าว่าไปคุยกันเองเพราะว่า
<chuckles> ค่ะ
ถ้าคุยกันเองคุณคุยกันไม่รู้เรื่อง คือบางทีเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงมีเยอะครับก็คือบางทีแบบลูกค้าไปติดตั้งแล้วมันไม่ได้อย่างที่ต้องการแล้วก็มาบ่นให้ฟังคือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ๋อ
คืออยากให้มาคุยกับเราบ้างครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าเปิดใจเข้ามาคุยกับเราได้นะคะเพราะว่าสามารถไขข้อข้องใจสามารถตอบปัญหาได้ทุกๆปัญหาเลยนะคะมาถึงพี่สุชาติค่ะอยากจะฝาก
ครับ ครับ
ครับผม
อะไรกับท่านผู้ชมบ้างคะ
ครับก็อย่างที่ผมเรียนครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นที่เรามาเก็บข้อมูลทุกอย่าง
ค่ะ
งานจะพัฒนาขึ้นอยู่ที่คำติชมของลูกค้าเราไม่ได้ว่าเราเฮ้ยเราสุดยอดไม่ใช่ครับการที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องขอบพระคุณที่ลูกค้าที่ติเตียนเรามาแล้วก็ที่สำคัญเวลา
ค่ะ
service อย่างที่ผมเรียนว่า service เราเปลี่ยน คือเปลี่ยนยังไงบางตัวที่เราถือของไปก็คืออย่างคิ้วกันศาสตร์เอ่ยเฮ้ยมันเป็นรอยคุณสุชาติ
ค่ะ
ลูกค้ารับรถไปไม่ต้องตกใจนะครับตรวจเช็คงานอีกทีนึง
อือหือ
เราสามารถเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยเพื่อความสบายใจเราจะไม่เหมือนที่อื่นไม่รู้ที่อื่นเคลมยังไงนะครับแต่เราเปลี่ยน
ค่ะ อ๋อเปลี่ยนเลย
ให้เลยนะครับแล้วอีกอย่างอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟท้ายที่ลูกค้าถามมาเฮ้ยอยากได้แบบนี้แบบนี้มีไหมตอนนี้แทบจะตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วอีกที่สำคัญที่ลูกค้าถามว่า
ค่ะ
ผมติดกับเจ้านี้ไปแล้วอ่ะแต่มันไม่ได้อย่างที่ใจต้องการอ่ะมาครับมาคุยกัน
อือหือ ค่ะ
รับรอง มาเจอของเราของทางเรานี่รับรองว้าวแน่นอน
อือหือ ค่ะโอ้โหก็เป็นไงคะทั้งสองท่านนะคะก็อยากจะให้ท่านผู้ชมค่ะลองเปิดใจนะคะเข้ามาพูดคุยกันดูเนาะแล้วก็ปัญหาใดๆที่ท่านมีท่านมาจากร้านอื่นหรือมาจากที่อื่นหรือมีปัญหาในใจพี่ทั้งสองท่านเนี่ยก็สามารถไขข้อข้องใจได้นั่นเองค่ะเอาละค่ะและสำหรับท่านผู้ชมนะคะท่านใดที่ต้องการจะติดต่อสอบถามนะคะอ้อมก็ทิ้งที่อยู่แล้วก็ช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างค่ะรวมไปถึงนะคะใครที่อยากจะติชมรวมไปถึงมีคำถามนะคะก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะเนาะใครที่อยากจะติดตามอ้อมแล้วก็ SCD ค่ะสามารถกด Subscribe ถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะช่วงนี้กับช่วงถามชัดตอบจริงกับ SCD Auto Seats ค่ะในคลิปต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดคุยกันถึงฮุนไดตัวใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวใครที่ไม่อยากพลาดค่ะกดติดตามเอาไว้สำหรับคลิปนี้อ้อมพี่สุชาติแล้วก็พี่ทรงวุฒิขออนุญาตลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ